ได้มาแล้วครับตัวแรกครับ ตกปลาบางปะอิน พนักงานปั้นเหยื่อยา fishing ครับ นี่ตัวแรก อย่างอ้วนเลย กินยากครับวันนี้ไอ้ตัวใหญ่ กินยากมาก30 นาทีเพิ่งได้ตัวเดียว กินยากมากครับวันนี้ กินแล้วครับกินแล้วครับ ได้แล้วครับ ได้แล้วครับได้แล้วครับ ตัวที่สองครับผม อันนี้ตัวใหญ่มาก กินอีกแล้วครับ กินอีกแล้วครับกินอีกแล้วครับไปแล้วครับโอ้กินไม่ทัน กินไม่ทันครับผม กินหรือเปล่า ไม่ทัน นี่ครับ ผลงานเมื่อกี้เนี่ย ที่สองครับผม สองหลุดอีกแล้วครับ เรียง ขึ้นมาจากตรงนี้แหละครับ นี่อยู่นี่ <laughs> นี่ครับผม นี่ เรียงขึ้นมาเมื่อกี้หลุดเบ็ดพอดีตัวใหญ่ครับ เริ่มกินนะครับเริ่มกินนะครับ จะได้ครับ ตัวเบาๆ ได้แล้วครับ หลุดเบ็ดพอดี <laughs> นี่หลุดเบ็ดบริเวียงขึ้นมาหลุดพอดีครับผม ได้อีกตัวแล้วครับ ปลานิล เวียงไปไม่ทันครับเมื่อกี้ กระซ่าเวียงขึ้นไม่ทันครับถ่ายขึ้นให้ไม่ทัน นี่ครับ ครับผม ไม่มีแล้วครับ ถ่ายไม่ทัน ไม่ได้ครับผม สรุปผลปลาที่ได้วันนี้ครับผม ได้ขอได้ให้เมียครับผม ไม่ค่อยมีเวลาช่วงนี้ 1 2 3 4 5 8 ตัวครับ ชั่วโมงครึ่งครับผม
ผลงานของพนักงานปั้นเหยื่อจ้าใช้เวลาชั่วโมงกว่าๆหมายเดิมที่เดิมของเขาอะ วันนี้มีแต่ไซส์ฝ่ามือเลยจ้า ไซส์สวยๆปลาน้องแมวทั้งนั้น <laughs> ขอบคุณจ้าที่เข้ามาดูเข้ามารับชม
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye. You do you love again? Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby.